วันนี้จะมาฝึกทำโครจำปาดะกันนะคะ มาดูค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ ใบมะพร้าวนะคะ ตัดมาเป็น เป็นเป็นอันอย่างนี้นะคะ ให้มีด้านละสามใบนะคะหนึ่งสองสามนะคะ อันนี้ก็หนึ่งสองสามนะคะ สองอันสามใบเท่าๆกันนะคะ แล้วก็ไม้ ไม้กลัดค่ะ ไม้กลัดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการสานนะคะ โดยการเอาเอาทางมะพร้าวที่เราตัดไว้นะคะ มาสานลายขัดนะคะ ก็คือ อย่างนี้นะคะ ค่อยๆสานไปทีละใบนะคะ สานเป็นลายขัดนะคะ ก็คือยกหนึ่งแล้วก็กดหนึ่งนั่นเองนะคะ เมื่อสานได้สามใบแล้วนะสามทางอย่างนี้นะคะ เราก็จัดค่ะ จัดนะคะ จัดให้แน่นนะคะ พยายามจัดให้แน่นนะคะ แล้วก็ระมัดระวังนิดนึง อย่าให้ใบใบแตกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะสานยากนะคะ อ่า นะคะ เมื่อเราสุดแล้วนะคะ หนึ่งสองสามนะคะ เราก็ใช้ไม้กลัดนั้น ตัดค่ะ เมื่อกัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ สลับด้านค่ะ กลับด้านมาทำอีกฝั่งหนึ่งค่ะ สานลายขัดเหมือนเดิมนะคะ เราสานไปให้ครบสามสามใบตรงนี้นะคะ สามใบ ระวังใบมะพร้าวจะจะพลิ้วนะคะ ด้านในมันจะพลิ้วได้ง่ายนะคะ ถ้าใบมะพร้าวมันแก่ไม่เต็มที่มันก็จะทำยากนิดนึงนะคะ นะคะ เราพอสุดเราก็ใช้ไม้กลัดอีกอันนึงค่ะ กลัด นะคะ สลับด้านค่ะ เราก็จะได้อยู่ในลักษณะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ สานส่วนนี้นะคะ ใบมะพร้าวพลิ้วนิดนึงนะคะ ก็สานค่ะ อย่างนี้นะคะ นะคะ ทับไปเรื่อยๆนะคะ หยิบด้านนี้แล้วมาหยิบด้านซ้ายค่ะ กดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ สลับไปสลับมานะคะ พอจะหมดแล้ว สังเกตว่าพอถึงตรงอันตรงไม้กลัดนะคะ เราก็หยิบไม้กลัดอันที่เราเสียบเมื่อกี้ค่ะ มาเสียบนะคะ เป็นการสิ้นสุดนะคะ สามอันครบ นี้เราก็มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะคะ สามใบนะคะ นี่นะคะ ลงไปนะคะ ลายขัด เราเลือกใบมะพร้าวนะคะ มาทำเป็น ใบไม้ที่สานเนื่องจากว่า ใบมะพร้าวเนี่ยค่ะ จะเป็นใบไม้ ที่ แมลงนะคะจะไม่เจาะนะคะถ้าทุกคนสังเกตใบมะพร้าวนะคะใบมะพร้าวจะไม่โดนหนอนหรือว่าเป็นพืชที่ว่าโดนหนอนโดนแมลงเจาะเนี่ยน้อยมากนะคะใบมะพร้าวเนี่ย นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยนำมา คุณปู่คุณย่าเรานะคะก็เลยนำใบมะพร้าวเนี่ย มาเป็นตัวในการสานนะคะ จะได้ป้องกันแมลงได้นะคะหมุนไปเรื่อยๆค่ะ สลับไปหนึ่งสองหนึ่งสองนะคะ ขึ้นลงขึ้นลงนะคะเราก็ใช้ ไม้กัดนะคะ สลับ ขึ้นลงขึ้นลงนะคะแล้วใช้ไม้กัด กัดค่ะ หมุนด้วยนะคะ พอมันชนเราก็หมุนค่ะ สลับไปนะคะสลับไปเรื่อยๆเมื่อ เมื่อหมดใบมะพร้าวหรือว่าเราได้ลูกตามที่เราต้องการแล้วใหญ่พอประมาณแล้วนะคะเราก็จับค่ะ จับแบ่งสองซีกอย่างนี้นะคะ เป็นอย่างนี้เป็นตุ๊กตาเลยนะคะ นะคะแล้วเราก็หมุนค่ะ หมุนนะคะหมุน ก็ทำหมดค่ะ หมุนนะคะก็สอดเข้าไป เป็นหัวจุกน้องตุ๊กตาน้อยเลยนะคะ เอาอย่าลืมเอาไม้กลัดออกนะคะ นะคะ เราก็ได้ ครกจำปาดะนะคะ